อิติปิโส ภะคะวา มือของข้าพเจ้า ทั้งสิบนิ้ว ยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วขอปรานุดน้อมนมัสการข้าพเจ้าขอรำลึก นึกสรรเสริญเจริญคุณแห่งบิดายี่สิบเอ็ดคุณมารดา สิบสองคุณแม่โพศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่คงคา สิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิบทิศคุณพระอุปชาคุณพระกรรมวาจา คุณพระอนุสาศาสตร์คุณอัศวาสคุณมิสวาสคุณปัสสวาสคุณอดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นนวโลกุตรธรรมเจ้าเก่าประการ ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดขอให้ ประสิทธิ์ คุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหนึ่งร้อยแปดตนพร้อมผู้ทรงฤทธาบารมี คุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชน คุณพระทศพลญาณคุณพระพุทธเจ้า ทั้งสามสิบทัศ อันเป็นพระพุทธบารมีคุณพระธรรม ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ คุณพระรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถา คุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธะคุณพระอุปคุตเถระคุณพระอานนท์คุณพระภควัมบดีคุณพระตรีนิสิงเห คุณเหลคุณยันคุณพันคาถา คุณวานและคุณยาคุณตระกุดพิสมรคุณผาประเจียดและมงคล คุณพระมหาสาตราอันเรื่องเดชวิเศษสุดคุณพระอาทิตย์หกพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระพฤหัสบดีสิบเก้า คุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระราหู สิบสองคุณพระเกศเก่าและท้าวเวสสุวรรณอันเรื่องเดชคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่เคยได้อุบัติมา ขอให้ประสิทธิ์พิทยาแก่ปวงข้า ทั้งหลายเถิด มหาเวทโองการ วันทิตวาอาจาริยาปาทังเมสการิยาสัมพิเนทยายังสัพพโทสังวินาสันติสิริเทพิสุวรรณเทวามหามาตา อุมาเทวีพระแม่ลักษมีอันตายาวิโยธิยามังมเหสุรังปทวสังวิสุทธิเทเว สัมพุธิปะสังเคมันตุมาตาสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีพระคงคาพระเพลิงพระพายเจ้ากรุงพาลีสหปริวารายยะเอหิสัทธายะอาคันชันตุปริพุนชันตุสวหายะนามามิสิรสายนาโค ปัทวียังปณิธานโตเทมิเมสุขะสัมปติสัพพทา อุปริมัสเมงทิสาภาเคจัตตารโรเทวามหาเทวจันโทจะ สุริโยจะอินโทจะพระมโนจะเทสยติธาทังทิโตจะสุรโค จะเทวเสโท จะเทวบุญญโกจะจะสังวาทิสังตังวาติถังวานิสนังวาไสยนังวา กันติวาทิวาวาสัพพทารคันตุมหาเทวาติ นามามิอธิปติมหาเทวังท่านผู้มีบุญญาธิการ คือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้า ได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาพราหมณ์ฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิ์ และอมรินทราธิราชเจ้า อันเป็นประธานแก่หมู่มรคณาเทวรักษ์ สาสปตพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ และการระบาดนี้ข้าพเจ้าพราหมณ์เอกราชบุญอาจและครอบครัวตลอดทั้งศิษยานุศิษย์และสาธุชนคนดีทั้งหลาย ขอกระทำพิธีไหว้ ครูแห่งครูเทพบารมี จึงขออัญเชิญองค์การแห่งครูเปิดประตูทั้งสามภพ ให้รู้จบวัตถุประสงค์ บูชาครูเทพบารมี โอมนะโมครุพโยครุปาทุอายะโยนมัตปเรพยังปรปาตุกาปยัตอาจาริยะสิทธิเวสวนปาตุกาปโยนะโมนมัตสีครูปาตุกาพยัตครุพรหมาครุวิษณุเท ครุเทโวมเหสวรังคุรุระปรพรหมตัสมัยสีครุเวทนามสีมัตไพรพมคุรุมัมสมรามิสีมัตปรพมคุรุมัมวัฏามิ สีมัตปรพมคุรุมัมนามามิสีมัตปรพรหมคุรุมัม พัชชามินาคุโรระทิกมัมนาคุโรระทิกมัมสิวาสา สันตัดสิวาสา สันตัดโอมสารติดสารติดสารติดโอมสันติสันติสันติโอมพรหมาเทวีจักขายตรีตถาโควัฏังเนสวรัตปริติวี ยันปฏิเจตานปัญโจนการานมามะยะ ยะทางขอเดชะ มหาเวทมนตรา มฤคเวสประสิทธิวิทยา เดชาชัยสิทธิ์จงประสิทธิชัยเถิด องค์การเชิญบรมครูปู่ฤาษีทั่วจักรวาล โอมครูเทวนามามิมหามุนีนาคร นมัสการหางวันทามิติละโลกัจฉมหาฤาษีอิติสินาถมุนี มหาตมะลือลืออัญชลักกัดอัญชลีวิญญาณังคุรุอาจาริยังเอหิเอหิ มะมะมามาโอมข้าจะไหว้ องค์พระมุนีสเทวาขอพระองค์ท่านจงโปรดเสด็จมาณมะพัทธะ องค์พระครูนารอดอันเป็นบรมครูแห่งฤาษีผู้เรื่องเวทอันวิเศษ ผู้ปกเกตกล่าวเราข้าพเจ้าทั่วไตรภูมิณมะปะทะ องค์พระนเรศเกตเกล้าผู้ทรงตบะอันแรงกล้าณมะปะทะองค์พระนารายณ์มุนีผู้มีญาณอันสดใสณมะปะทะ องค์พระฤาษีตาไฟผู้เรืองฤทธิ์ณมะปะทะองค์พระฤาษีตาวัวผู้ศักดิ์สิทธิ์ณมะปะทะ องค์พระฤาษีกัสสปะเทพิดรแห่งเทวา และอสูรานะมะปะทะองค์พระวิสิทธิ์และพระวิศวามิตรพระมหามุนีนะมะปะทะพระฤาษีโคดมพระฤาษีโคบุตร พระฤาษีวามิกิพระฤาษีพรหมเมธพระฤาษีพรหมบุตรพระฤาษีจุลีพรหม พระฤาษีกุศราชพระฤาษีภักขีรสพระฤาษีมริมุนี พระฤาษีสรพังพระฤาษีวามเทพพระฤาษี ชวาลีขอจงลงมาประสิทธิ แก่พราหมณ์ผู้พลีกรรมสตพิธีพลีเลิก อีกทั้งฤาษีทัศนมงคล พระฤาษีไตรภพ ปัญจมหามุนี พระฤาษีเพชรฉลูกันพระฤาษีปู่เจ้าธรรมทิพวารี อีกทั้งองค์ปู่เจ้าเขาเขียวปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้าสมิงมน ปู่เจ้าสมิงดำพระฤาษีตาแพะและวัว พระฤาษีกะไลโกดพระฤาษีบรมโกศอีกทั้งปู่ฤาษีนาคานาคี พราหมณ์จะขออัญเชิญนิราชจากอาสมระดมประชุมกันให้พร้อมพรังดังใจนึกประสิทธิ์สุขพระเวททั่วบริเวณพิธีบวงสรวงไหว้ครูแห่งคุรุเทพบารมีแห่งข้าพเจ้าและเล่าลูกศิษย์ทั้งหลายให้มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วยมนตราไสยเวท ด้วยฤทธิ์และกบะเดชาบารมี ขอพระครูแห่งข้า ด้วยเดชา ข้าขอประกาศก้องบูชา ท่านอยู่แห่งหนตำบลไหน ขอท่านโปรดเมตตาประทานพรชัยมงคล เสด็จมาเป็นสิริเป็นมิ่งขวัญเป็นมงคลแก่ปวงข้าในครั้งนี้ และเพื่อความสำเร็จประสิทธิชัย ให้ลูกศิษย์ มีฤทธิ์ มีเดช มีความศักดิ์สิทธิ์ดุจดังคุณวิเศษแห่งครูทั้งหลาย ขอถวายความเคารพแด่ครูแห่งข้า โปรดกรุณาเข้าสู่ตัวครอบที่หัวเสียงกล่าว ขอจงเฝ้ารักษาโปรดเมตตาและกรุณาครานี้เถิด อัญเชิญครูเข้าตัว ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง เสด็จมาอยู่กลางเกตเหนือกล่าวซึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวาขออัญเชิญพระอิศวรราชา พระมหาอุมาเทวีจงเสด็จลงมารักษาเป็นกายา ขออัญเชิญพระแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคราชจงมาเป็นไส สังวานขออัญเชิญพระกัน จงเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้า จะขออัญเชิญคุณพระเวทมนต์ไสยฤทธิ์จงประสิทธิ์มนต์ไสยเวทแก่ข้า ทุกวันวานผ่านราตรี ขอคุณพระพุทธเจ้า ทั้งหลายที่ได้อุบัติมาขอจงประสิทธิ์ดังวาจาเป็นมหามงคลอันใหญ่ยิ่งด้วยเดชะครูบาที่ยายอันเลิศล้ำที่สถิตยังทำคูหาขอเชิญเสด็จมาช่วยข้าทำการในวันนี้ขอพระอิศวรราชามุนีประสิทธิ์เพศแก่พราหมณ์ให้เป็นกรรมสิทธิ์ พราหมณ์จะทำการใดๆจงประสิทธิทุกเมื่อทุกประการเถิดพินทุตังชาตังพระวันตุเม นับคือพระกกุสันโธ โมคือพระโกนาคมโน พุทธคือพระพุทธกัสสโป ทาคือพระโคตโม ยะคือพระเมตไตรโย ขออัญเชิญคุณครูทั้งเก้า ได้มาเป็นเขาเป็นกบอุปถัมภกทุกสัพเพ ขอจงประสิทธิเมแก่ตัวข้าพเจ้าณ บัดนี้เถิด พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิ สังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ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  สหัสโกติตังมังระขันตุสัพพพุทธา สัพพธัมมาสัพพสังฆาชีหาคาถา เอหิสุนาตุเมพันเตพระระมะมะโอมมหาเทวาโอมมหาเทวาโอมมหาเทวาสา ธุ เมื่อพิธีบวงสรวงไหว้ครูแห่งคุรุเทพบารมี ได้เสร็จสับจะขอรับแห่งพรอันใหญ่หลวง เราลูกศิษย์สาธุชนคนทั้งปวง ได้บำบวงสักการะจะขอพรกล่าวคือ ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง ขอให้แรงแห่งครูช่วยเกื้อหนุน เกิดสติและปัญญามาเกื้อกูล ขอเบิกบุญเคยสร้างอย่าร้างรา จงได้มาอุปถัมภ์นำชีวิต จงประสิทธิพรชัยสมปรารถนา มีโชคลาภทรัพย์สินและเงินตรา วาสนาบารมีทวีคูณ ให้เพิ่มพูนยศถาบรรดาศักดิ์ มีคนรักภักดีมาช่วยหนุน บริวารทั้งหลายมาเกื้อกูล ให้จำรูนเจริญยิ่งทุกสิ่งอัน เป็นเจ้าพิธีมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้สำลิดทุกอย่างทางสร้างสรรค์ รู้ความจริงเข้าถึงทุกสิ่งอัน ได้แบ่งปันทานศีลภาวนา ได้นำพาปวงชนและลูกหลาน ผลบ่วงมารแห่งทุกภาสุขี สู่ความสงบสะอาดสว่างในดวงฤดี คุรุเทพบารมีจงช่วยหนุนบุญสัมพันธ์ พุทธังสำเร็จ ธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จ คุรุเทพบารมีประทานความสำเร็จเป็นเสร็จทุกประการเถิด